เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลยนะคะลินดาก็มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วเนาะก็ ไม่ได้ใส่เป็นน้ำตาลนะคะก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะทุกคน ก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลยนะคะลินดาก็มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วเนาะก็ ไม่ได้ใส่เป็นน้ำตาลนะคะก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะทุกคน ใบเตยของอลินดาก็หลุดแล้วค่ะทุกคนอลินดาเห็นเพื่อนๆใส่กันแบบนี้ แต่เราก็ใบเตยออกได้นะคะสุกนะคะก็สุกแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็จะ มีรสชาติหวานๆนะคะ ก็ต้มพอว่าให้กล้วยแบบ ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทำเมนูอะไรนะคะเพื่อนๆเ, เห็นก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่า คือเมนูอะไรนะคะ กล้วยก็คือเมนูของหวานทำเมนูอะไรนะคะเพื่อนๆเ, ห็นก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่า คือเมนูอะไรนะคะ กล้วยก็คือเมนูของหวานนะคะ ก็ใส่ใบกล้วยที่ต้มไว้มาใส่กับน้ำกะทิที่ เดือดแล้วนะคะน้ำกะทิที่เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ อันนี้นะคะ แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ กล้วยที่ต้มไว้มาใส่กับน้ำกะทิที่ เดือดแล้วนะคะน้ำกะทิที่เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ อันนี้นะคะ ก็กล้วยเริ่มเดือดแล้วนะคะ ต้มเพื่อให้ กล้วยก็แบบว่าเกือบสุกนะเพื่อ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเมนูของหวานเพื่อนๆน่าเห็นหน้าตาแล้วก็จะน่าจะทราบใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ น้อยไปนะคะเนี่ยหมายถึงว่ากล้วย กล้วยเป็นกล้วยห่ามที่เกือบถูกวิธียังไงเพื่อนๆทราบวิธีทำก็มาแนะนำคอมเมนต์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้ำก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวอลินดาจะเอากล้วยลงไป เพื่อ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเมนูของหวานเพื่อนๆน่าเห็นหน้าตาแล้วก็จะน่าจะทราบ ก็เดี๋ยวรอให้กล้วยเดือด เดี๋ยวรอให้กล้วย ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอลินดาจะเอากล้วยลงไป นะคะทุกคนอลินดาก็อยากจะกินนะคะ ทดลองทำครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกหรือว่าไม่ถูกวิธียังไงเพื่อนๆทราบวิธีทำก็มาแนะนำคอมเมนต์นะคะ ก็ใส่ใบเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวรอเดือดนิดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วอลินดาไม่ชอบหวานมากเลยเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะ หอมใบเตยด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใบทำเมนูอะไรนะคะ เพื่อนๆเห็นก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่า <laughs> คือเมนูอะไรนะคะ กล้วยก็คือเมนูของหวานให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ทำเมนูอะไรนะคะ เพื่อนๆเห็นก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่า <laughs> คือเมนูอะไรนะคะ กล้วยก็คือเมนูของหวานสุกนะคะ ก็สุกแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะ มีรสชาติหวานๆนะคะ ก็ต้มพอว่าให้กล้วยแบบ ก็พอประมาณนะคะ ประมาณสัก น่าจะหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักกล้วยพักไว้ก่อนนะคะอลินดาก็เอาก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลยนะคะอลินดาก็มีน้ำเชื่อมอยู่แล้วเนาะก็ ไม่ได้ใส่เป็นน้ำตาลนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงก็น่าจะใช้ได้แล้วอลินดาไม่ชอบหวานมาก ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักกล้วยพักไว้ก่อนนะคะอลินดาก็เอา ก็พอประมาณนะคะ ประมาณสัก น่าจะหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ นะคะทุกคนอลินดาก็อยากจะกินนะคะ ทดลองทำครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกหรือว่าไม่ถูกวิธียังไงเพื่อนๆทราบวิธีทำก็มาแนะนำคอมเมนต์
ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราตักกล้วยพักไว้ก่อนนะคะ อลินดาก็เอา มาทานด้วยกันนะคะ กล้วยบวชชีหอมหอม หอมหอมหวานหวานน่าทานค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ คอมเมนต์ให้กัน ได้นะคะ กล้วยบวชชีของอลินดาก็สุกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอลินดาจะเอากล้วยลงไป แล้วนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรนะคะอลินดาก็ไม่กล้าคนแรงนะคะ กลัวเขาเละเพราะว่าอลินดาเอา กล้วยหั่นชิ้นเล็กไปนะคะ ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ต้มนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอลินดาจะว่า สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเพื่อเอายางกล้วยหรือว่าให้กล้วยเซ็ตตัวดีนะคะ แล้วก็ นะคะ ก็ใส่ใบนะคะทุกคนอลินดาก็อยากจะกินนะคะ ทดลองทำครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกหรือว่า คอมเมนต์ให้กัน ได้นะคะ เพื่อ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเมนูของหวานเพื่อนๆน่าเห็นหน้าตาแล้วก็จะน่าจะทราบนะคะ ก็ใส่ใบต้มนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอลินดาจะกล้วยบดชีของอลินดาก็สุกแล้วค่ะ ว่า สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเพื่อเอายางกล้วยหรือว่าให้กล้วยเซ็ตตัวดีนะคะ แล้วก็ ให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ กล้วยที่ต้มไว้มาใส่กับน้ำกะทิที่ เดือดแล้วนะคะ น้ำกะทิที่เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ อันนี้นะคะ นะคะ ก็ใส่ใบนะคะทุกคน อลินดาก็อยากจะกินนะคะ ทดลองทำครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกหรือว่า ก็พอประมาณนะคะ ประมาณสัก น่าจะหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักกล้วยพักไว้ก่อนนะคะ อลินดาก็เอา มาทานด้วยกันนะคะ กล้วยบวชชีหอมหอม หอมหอมหวานหวานน่าทานค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ ก็เดี๋ยวรอเดือดนิดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วอลินดาไม่ชอบหวานมากแล้วนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรนะคะอลินดาก็ไม่กล้าคนแรงนะคะ กลัวเขาเละเพราะว่าอลินดาเอา กล้วยหั่นชิ้นเล็กไปนะคะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ สุกแล้วค่ะ สูตรทำกินเองนะคะ เพื่อนๆ หมายถึงว่ากล้วย กล้วยเป็นกล้วยห่ามที่เกือบเพื่อ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้